แต่ที่เขาถามอยู่อ่ะลิงลิงเขากินแกงหน่อไม้กันอย่างเดียวเหรอ
มันจะแกงฟักทองแกงสับปะรดที่มันกินน่ะ
เพราะว่าเวลาลินมาเขาจะแกงหน่อไม้มาไง
บ้านเขาทำกันบ่อย ก็ตลาดมันขายแค่นั้น
เขาบอกว่ามีใครนี่มั่ง
ตลาดมันขายแค่นั้นน่ะ
ยัง
นี่สองคำหมดแล้ว
ไหนไม่ทนนอนแกงส้มเหรอแกงส้มกับคนเนี่ย
พักมั่งนี่แกงส้มทุกวันทุกวันทุกเสาร์แกงส้มหมดนะ
เขาสู่อะไรอ่ะ โอ้
กินทุกอาทิตย์อ่ะ
ย
นิวหนูกดอะไรลูก
บางอาทิตย์สองรอบด้วย
อะตาดูโฮมหรือดู ตา
ตาดูทีวี ไปโดนปุ่มใช่ไหมล่ะหาเรื่องอ่ะ
I just want to
อะไรอะแบ่งกันบ้างดิ
You are
เฮ้ยชิมมันอร่อยป่ะ
นิวตันดูคฤหาสน์นิวตันดู
เห็นชอบกินจังเลยลองชิมหน่อยดิอร่อยไหม?